สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับช่วงเวลาบ่าย 3 โมงแบบนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Politicize บ้าการเมืองเรามีนัดกันเป็นประจำนะครับกับรายการบ้าการเมือง Politicize ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมง ทางคลื่นข่าวแซ่บนิวส์เรดิโอแห่งนี้นะครับ ฟังได้สะดวกทุกอุปกรณ์นะครับมือถือได้แท็บเล็ตได้โน้ตบุ๊กได้ฟังได้สะดวกทุกที่ทั่วไทยฟังได้สะดวกทุกที่ทั่วโลกนะครับวันนี้รายการ Politicize บ้าการเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 แล้วเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ในช่วงแรกนี้ก็ตามที่ได้นัดหมายกันไว้หลายคนรอติดตามแล้วใช่ไหมจะมาวิเคราะห์ผลแล้วก็ไปดูสนามฟันธงการเลือกตั้งสนามเลือกตั้งที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยสิ ไปคุยกับพี่เปาคุณยุทธนาเกียรติดำเนินงามหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคอีสานตอนบนของหนังสือพิมพ์ Daily News เราคุยกันสดๆที่นี่กับที่กาฬสินธุ์ที่ตั้งของพี่เปาสวัสดีครับพี่เปา
ครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
อ้าววันนี้ตามนัดเลยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดใหญ่มาก11เขตเลือกตั้งมาฟันธงกันหน่อยซิว่าณนาทีนี้ เรายังไม่นับหรอกถึงวันเลือกตั้งเอานาทีนี้ว่าใครเป็นใครใครมีโอกาสที่จะแลนสไลด์หรือเปล่าในจังหวัดขอนแก่นนี่เพื่อไทยว่าอย่างไรและอื่นๆว่าอย่างไรพี่เปาเชิญฮะ
ครับ ครับก็อย่างที่ว่านะครับจังหวัดขอนแก่นนี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงทางภาคอีสานพี่หมูมีเขตเลือกตั้งเยอะคราวที่แล้วในปี 2562 เนี่ยปรากฏว่ามีจำนวน 10 ที่นั่ง แต่ในรอบนี้เนี่ยมี 11 ที่นั่ง เราไปย้อนดูกันนิดนึงครับก็คราวที่แล้ว พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ไป 8 ที่นั่งนะครับพี่หมูแล้วก็พรรคที่
8ใน 10
8 ใน 10 แล้วก็ที่ได้เข้ามาเนี่ย1ที่นั่งจะเป็นของพรรคพลังประชารัฐและอีก1ที่นั่งเนี่ยเป็นของอนาคตใหม่ในขณะนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยทำให้การเมืองเนี่ยมีอุณหภูมิที่ร้อนแรงขึ้นมาหลังจากที่จำนวนประชากร4ปีครับพี่หมูขอนแก่นเขาเพิ่มขึ้น จากแต่เดิมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ละแต่ณวันนี้มีจำนวน 1.4 ล้านคน 1,400,000 กว่าคนทำให้มีเขตเลือกตั้งเป็น 11 เขต ซึ่งการลงสมัครที่ผ่านมามีจำนวน 20 พรรคการเมืองครับของจังหวัดขอนแก่น แล้วก็มีจำนวนผู้สมัครทั้งสิ้นเนี่ย165 คนครับพี่หมู
โอ้โห20พรรค165คนดุ
เราไปเจาะกันที่เขตเลือกตั้งที่1กันเลยครับซึ่งเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยถือว่าเป็นเขตที่ในคราวที่แล้วเนี่ย
เขตในเมือง
เสี่ยเต๋า พรรคเพื่อไทยคุณจักรินทร์พัฒนดำรงกิจพี่หมูคงเคยได้ยินนะ
อ้าวแม่พัฒนาดำรงจิตนี่ต้องเกี่ยวกับเสี่ยเล้งแน่นอนเสี่ยเล้งนขอนแก่น
ใช่ครับเป็นลูกชายของเสี่ยเล้งคราวที่แล้วเนี่ยถือว่าแพ้แบบตกใจ คะแนนไม่รู้มาจากไหนอนาคตใหม่ ก็เลยทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเขตเลือกตั้งนี้เนี่ยทางด้านของเสี่ยเต๋าเองเนี่ย ก็เลยไม่ได้ลง แล้วก็ตัดสินใจว่าเลิกเล่นการเมือง ในรอบนี้พรรคเพื่อไทยเขาเลยส่งทางด้านของคุณชัชวาล พรอมรธรรม ซึ่งเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยและเป็นผู้ที่ลงครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นการลงสนามใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเขาเอง ซึ่งตรงนี้ผมต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะครับว่าเขตเลือกตั้งของจังหวัดขอนแก่นในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยคราวที่แล้วที่ได้มาของพรรคอนาคตใหม่เนี่ย คือคุณทิตินันท์แสงนาคหรือสสแนนนี่ คนนี้แต่เดิมเนี่ยอยู่อนาคตใหม่พอหลังจากที่ มีขลุกขลักกันนิดหนึ่งก็เลยย้ายเข้าไปที่พรรคภูมิใจไทยณวันนี้แนนนี่สังกัดพรรคภูมิใจไทยแล้วก็คู่ต่อกรชัดเจนว่าก็จะเป็นคุณชัชวาลพรอมรธรรม ซึ่งถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของกระแส
อืม
แต่เดิมเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ แต่เดิมจริงๆแล้วเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ผ่ากระแสมาเป็นของอนาคตใหม่ที่งานนี้เนี่ยบอกว่าคุณชัชวาลเนี่ยพรอมรธรรมเนี่ยก็คงจะต้องทำการบ้านนิดหนึ่ง เพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยพอหลังจากที่เปลี่ยนค่ายมาแล้วเป็นภูมิใจไทยเนี่ยสวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเขาคงจะต่อสู้กันหนักแต่ว่าในคราวที่ผ่านมา ที่ทางด้านของเขตนี้แพ้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นคะแนนของเจนใหม่ๆที่เขาเทให้ครับพี่หมูก็เลยทำให้ครั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการต่อสู้แต่ในภาพรวมเนี่ยเนื่องจากมีตัวสอดแทรกคือคุณวีระนันท์ ฮวดศรีจากพรรคก้าวไกล แล้วก็ตรงนี้เขาก็เลยมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าการเลือกตั้งในเขตนี้เนี่ยก็เชื่อว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะกลับมายึดเก้าอี้ได้อีกครั้งแม้ว่าผลโพลเนี่ยวันนี้ผลโพลในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยจะไม่ออกให้พรรคภูมิใจไทยเต็มที่แต่ว่าคะแนนอาจเป็นไปได้ว่าจะไปเทให้กับพรรคก้าวไกลแล้วก็รวมไทยสร้างชาติที่จะเป็นตัวสอดแทรกครับพี่หมูครับ
อืมครับอ๋อนี่คนนี้ก็คือเพื่อไทยนะฮะ
ใช่ครับคนนี้แหละครับ คุณชัชวาล
ซึ่งก็ คุณชัชวาลนี่ ก็เพิ่งย้ายมาอยู่เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
คนนี้ไม่ใช่ครับคนนี้จะอยู่ในเขตเลือกตั้งที่2แล้ว
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคคนละเขตกัน
คนนี้เดี๋ยวผมอธิบายเขตเลือกตั้งที่2 เลยก็แล้วกันส่วนเขตเลือกตั้งที่ 2เนี่ยถือว่าเป็นสนามช้างชนช้างนะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า สรุปเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนิดนึงพี่เปาว่า
จากเอา
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนี่ดูว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเหรอที่ เพื่อไทยเหรอหรือยังไงนะอีกที
เขตเลือกตั้งที่1ฟันธงนะครับถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยจะชนะก็ต้องหามลงเวที
อืม
แต่ว่าถ้า
โอ้ต้องหามลงเลยอ่ะอืม
ต้องหามลงเวทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ช่วงของในอดีตเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลแต่ณวันนี้เนี่ยถือว่าฐานเสียงที่อยู่ใน
อืม
เทศบาลเพราะว่าเขาเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น คนนี้จึงน่าจับตาดูน้ำหนักก็คงจะไปอยู่ที่ทางเพื่อไทยมากกว่าภูมิใจไทยขึ้นเหลื่อมกันนิดหน่อยครับ
อืม เอาว่าคนนี้โดดเด่นที่สุดนะฮะที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
โอเคต่อไป
ส่วนในเขตเลือกตั้งที่2เป็นสนามถือว่าเป็นช้างชนช้างแต่ว่าอาจจะเป็นช้างเล็ก ครั้งนี้มีผู้สมัคร16คนเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยตรงนี้น่าสนใจครับพี่หมู
อืม อืม
เจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยคือเสี่ยต้อมหรือคุณวัฒนาช่างเหลา คนนี้เป็นอดีตสสของพรรคภูมิใจไทยที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ที่แรกว่าเขาย้ายมาจากพลังประชารัฐมากับคุณพ่อเขานะครับเป็นลูกของท่านเอกราชคุณเอกราชช่างเหลา
อืมฮึ อืม อืม
ที่ลงสมัครแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคู่ต่อกรเนี่ยเป็นนางสาวลำพามาศ
ครับ
ทีฆธนานนท์ซึ่ง เป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยย้ายมาจากพรรคไทยสร้างชาติ คนนี้น่าสนใจครับคู่แข่งของเสี่ยต้อมเนี่ยของภูมิใจไทยเนี่ย ทางด้านของคุณลำพามาศเนี่ยเป็นลูกของเสี่ยอุ้ย หรือนายเมธทีฆธนานนท์ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่าเจ้าของตลาดศรีเมืองทองนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่คุณพ่อเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเลยว่าจะให้คนนี้เนี่ยเป็นสสให้ได้ก็เลยให้มีการลงสนามครั้งนี้ ในขณะที่ผมไปดูตัวสอดแทรกเนี่ย
อืม
ที่จะมีการตัดคะแนนได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของคุณอิทธิพลชนทราสิริจากพรรคก้าวไกลและยังมีคุณพัฒนานุศรีอันจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งประเมินเขตนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเป็นต่อ เพราะว่าต้องยอมรับว่าการวางฐานของตระกูลช่างเหลาเนี่ย ยังคงเป็นต่อสำหรับผู้สมัครจากหลายๆค่ายอยู่พอควร แล้วก็มองไปถึงในเรื่องของระบบการทำงานในเรื่องของระบบของมวลชน เขตนี้เขาก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังคงเหลื่อมกับพรรคเพื่อไทยอยู่นิดหน่อยครับ
อืม อาจจะขี่กันอยู่นิดหน่อยนะฮะภูมิใจไทยคนนี้ กับเพื่อไทยคนนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับเอาละโอเคอาจจะมีสอดแทรกก็คือคนนี้ก้าวไกลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเคต่อไปนี่เขตสองนะฮะ
ครับต่อไปเป็นเขตเลือกตั้งที่3ครับคราวนี้มีผู้สมัคร15คน ถือว่า มันเหมือนจะเขตนี้เนี่ยสำหรับเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยเหมือนจะหืดขึ้นคอนะฮะ แต่ว่าพอไปตรวจสอบแล้วเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยชื่อว่าคุณจตุพรเจริญเชื้อ
อืม
กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นผู้สมัครในเขต3เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้อีกสมัย เป็นกระแสของแลนสไลด์นะครับเพราะว่าพอหลังจากที่ไปตรวจสอบคู่ต่อสู้เนี่ย ก็พบว่ารอบนี้สูสี ซึ่งไปปรากฏชื่อของนายชัชวาล โนนใหม่ซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองกระนวน คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองกระนวนอยู่ดีๆนะพี่หมูแล้วลาออกเลย
อืมอืม
ลาออกมาแล้วก็ ลงเลือกตั้งครั้งนี้เลยในนามพรรคภูมิใจไทย
อืม
ตรงนี้บอกว่าเพียบพร้อมไปด้วยกระสุนกระแสแล้วก็ปัจจัยที่ได้รับพลังจากฐานมวลชนอสม.อีกคนหนึ่งเนี่ยคือคุณชัชวาลอภิรักษ์มั่นคงจากพรรคก้าวไกลคนนี้เป็นมือขวาสายตรงจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับลงสนามด้วยแล้วบอกว่าสนามนี้เนี่ยเป็นสนามบ้านเกิดเลย
อืม
ส่วนตัวสอดแทรกเราจะต้องไปดูติดตามคุณพงศกรเสาทนจากพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเขตหนึ่งที่อาจจะขืดขึ้นคอนะถ้าเกิดว่าดูคู่ต่อสู้แต่สำหรับคุณจตุพรเจริญเชื้อเนี่ยก็ถือว่าคงจะเป็นผู้สมัครที่น่าจะได้รับการเลือกตั้งแต่ก็คงจะขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนครับพี่หมูครับ
นี่เขต3นะฮะอ่าฮะ
ส่วนเขตเลือกตั้งที่4รอบนี้เนี่ยมีผู้สมัครถือว่าอาจจะเป็นจำนวนที่มากที่สุดเพราะว่ามีผู้สมัครมากถึง20คน เป็นสนามเลือกตั้งที่ เขาบอกว่าสภากาแฟ เซียนการเมืองเนี่ย ยกให้เป็นสนามช้างชนช้างพี่หมูเขตเลือกตั้งที่ 4เพราะคนืนี้เนี่ยขึ้นรูปแล้วเนี่ยของจริงเลย
อืมอ ม
เนื่องจากเขตนี้เนี่ยเป็นเขตที่ทางด้านของคุณเอกราชช่างเหลา
อืม
แกนนำคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยทางอีสานตอนบนเลยนะครับแล้วก็เป็นที่จับตาของพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
คนนี้ผมขอให้ฉายาเขาว่าเป็นพ่อมดการเมืองนะพี่หมู
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะลงสมัครในเขตของตนเองในเขตเลือกตั้งที่4เขตนี้ไปชิงดำเลยนะครับกับคุณแม่มุกดาคือคุณมุกดาพงสมบัติสสท่านเป็นสสหลายสมัยของพรรคเพื่อไทย แล้วก็คนนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองมือเก่าเป็นนักธุรกิจ ครั้งนี้บอกว่าถึงแม้จะมีกระแสแลนสไลด์แต่ว่าในเรื่องของอายุถึงแม้ว่าจะต้องแบกอายุนะครับแต่ว่าน้ำหนักนี่บอกว่าไม่เกี่ยงเหมือนกัน ก็เลย จะต้อง
<laughs>
<laughs> ก็เลยจะต้องมีการรบกันนะว่างั้นเถอะแต่พอตรวจสอบสนามนี้เนี่ย
อ่า
คือเขตเลือกตั้งที่4เนี่ยเขาปลุกกระแสแบบนี้ครับพี่หมูเขาปลุกกระแส
อืม
ภูมิใจไทย แล้วก็ปลุกกระแสเปลี่ยนคนว่างั้น แล้วก็ไปกลายเหมือนกับว่า
อืม
พอปลุกกระแสเปลี่ยนคนแล้วเหมือนกับกระแสจะติด แล้วก็บ้านใหญ่ที่อยู่ทาง ปราสาทสายฟ้าเนี่ย ให้การสนับสนุน ก็เลยทำให้ณวันนี้เราคุยวันนี้นะครับคุณเอกราชช่างเหลาเนี่ยก็เป็นต่ออยู่
อืม อืม
1-2 แต้มเหมือนกัน ส่วนตัวสอดแทรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของคุณวุฒิรักษ์แพงดาแก้วพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณธนากรสงวนความดีจากพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็คุณณรงค์เลิศสุรพลจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
ซึ่งตรงนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอุบัติเหตุ ทางการเมืองเสียก่อนเนี่ยคงจะเป็นเก้าอี้ของพรรคภูมิใจไทยเลยว่าอย่างนั้นครับพี่หมูครับ
อ่าโอเคนี่ก็คือคุณเอกราชช่างเหลานะฮะนี่ใบหน้าอันหล่อเหลา
ครับ
นี่ย้ายมาจากพรรคลุงป้อมนะฮะมาอยู่ภูมิใจไทย อ้าวโอเคต่อไปเขต5
ครับ เขต5เราไปติดตามมีผู้สมัครจำนวน16คน เขตนี้เนี่ยต้องยกให้กับน้องซัน หรือเสี่ยซันเนี่ยครับที่อยู่ในพื้นที่ คนนี้ชื่อว่าคุณภาควัฒน์ศรีสุรพล อดีตสสเพื่อไทยก็คราวที่แล้วก็ได้รับเลือกตั้งนะครับ เจ้าของพื้นที่เลยนะครับแล้วบอกว่าเป็นคนที่ครองใจพี่น้องประชาชน ที่จะกลับมารักษาเก้าอี้ไว้ได้อย่างแน่นอนคนนี้เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงซึ่งพอไปตรวจสอบคู่ชิงเนี่ย ก็ไปพบว่าเป็นคู่แข่งจากพรรครวมไทยสร้างชาติ หลักๆเลยเนี่ยต้องยกให้รวมไทยสร้างชาติและยกให้ดร.เปียกหรือวุฒิพงศ์ สุภลม และก็ทางด้านของคุณศักดิ์เกษมศรีพลเรือน พรรคภูมิใจไทยและยังมีทางด้านของนายวิรัตปัตโตพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เขตตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะติดกับเขตเลือกตั้งจังหวัดชายแดนใกล้เคียงกันเนี่ย เขาบอกว่าน้องซันหรือเสี่ยซันเนี่ยยังครองใจนะครับเพราะว่าพื้นที่ก็จะออกห่างๆไปหน่อยก็จะติดทางด้านของคนภูเวียงเวียงเก่าแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย ซันนี่เขามาจากไหนสสซันเนี่ยเขามาจากไหนเขามาจากตระกูลศรีสุรพล เป็นลูกชายพี่หมูน่าจะรู้จักนะครับเป็นลูกชายของสสสุชัยศรีสุรพล ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็พอหลังจากที่คุณพ่อเขาเสียเขาก็ลงมาแล้วก็พยายามที่จะทำการเมืองมาแล้วก็ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ตรงนี้เป็นอีกเขตหนึ่งที่ เซียนการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่แลนด์สไลด์ที่สามารถฟันธงได้เหมือนกันว่าน่าจะเป็นของพรรคเพื่อไทยครับ
อืมครับอันนี้เขต5นะฮะ
ครับ ส่วนเขตเลือกตั้งที่6เนี่ยมีจำนวน 15 คนครับพื้นที่เดิมเนี่ยคือนายสิงหพลดีนางเป็นอดีตสสของพรรคเพื่อไทยคนนี้เป็นอาชีพทนายความครับและเป็นอดีตเลขานุการของสสสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภา
ต่อไป เขต 6 ครับ
การสมัครเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ยังคง ลงสมัครเพื่อที่จะรักษาเก้าอี้นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราดูคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยเพื่อไทยในเขตนี้เนี่ยคงต้องทำการบ้านอย่างหนักเพราะพรรคภูมิใจไทยส่งทางด้านของคุณวิสรุต ปูเพ็ญอดีตสอบจ.พื้นที่ซึ่งมีฐานการเมืองท้องถิ่นให้การสนับสนุนขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติสายตรงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ส่งทางด้านของนางสาวเพชรมณีสันติเมธนีดลลงสนามที่จะต้องมีการแย่งชิงพื้นที่กัน ในขณะที่นายสานิต พระโบราณเนี่ยจากพรรคก้าวไกลและนายสำราญศรีภาพลังประชารัฐจะเป็นตัวสอดแทรกครับพี่หมูเราไปต่อกันที่เขตเลือกตั้งที่7นะครับเขตนี้มีจำนวน15คนเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการเลือกตั้งซ่อมเพราะตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเขตนี้เนี่ย
อืม อืม
เป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่ว่ามีการเลือกตั้งซ่อมเพราะว่าทางด้านของสสนวัฒน์ เตาะเจริญสุขพรรคเพื่อไทยถูกศาลสั่งจำคุกจำได้นะครับเรื่องนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเลือกตั้งซ่อมพรรคพลังประชารัฐส่งทางด้านของคุณสมศักดิ์คุณเงินลงสนามปรากฏว่าได้รับชัยชนะไปแต่การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยส่งน้องชายของคุณนวัฒน์
จำได้ครับ อืม
เตาะเจริญสุขคือคุณสุรพจน์เตาะเจริญสุขเป็นสจ.เขตหนองเรือลงแทน ตรงนี้คงจะต้องชิงกับนักการเมืองรุ่นใหญ่อย่างคุณสมศักดิ์คุณเงิน
อืม
ที่พื้นที่นี้อาจจะสู้กันถึงฎีกานะครับเพราะว่า
อืม
เนื่องจาก มีกลุ่มเสื้อแดงกลับใจคือคุณนาวินคำเวียงลงสมัครพรรคภูมิใจไทยและก็อาจจะเป็นตัวหารคะแนนของพรรคเพื่อไทยทำให้เขตนี้เขาบอกว่าสู้กันสนุกครับพี่หมูครับ
อืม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 น่าสนใจ
ส่วนเขต เลือกตั้งที่8ผู้สมัคร13คน และเป็นเขตใหม่ที่กกต.เพิ่มขึ้นนะครับจากจำนวนประชากร แล้วแต่ว่าไปตรวจสอบดูเนี่ยพบกลุ่มผู้สมัคร หน้าเก่าในเขตใหม่ครับตรงนี้แล้วก็พอเราติดตามดูกระดานของการเมืองในเขตตรงนี้ฟันธงนะครับว่า เขตนี้พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่มีลุ้นแล้วครับ1เก้าอี้ครับพี่หมูครับ
คนนี้เหรอฮะ
คือคุณ ครับคุณคนนี้แหละครับคุณธนิต มาศรีพิทักษ์เป็นนักธุรกิจหนุ่มอดีตแกนนำนปช.ภาคอีสานลงสมัครในเขตนี้เพราะมีฐานคะแนนในเขตมัญจาคีรีและอำเภอพระยืน ซึ่งอย่ามองข้ามคู่แข่งนะครับคู่แข่งคนสำคัญเนี่ยคุณเจริญแซ่เต็งอดีตนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดัง ลงสมัคร ในนามของพรรค ภูมิใจไทยซึ่งเป็นมือขวาของคุณเอกราชช่างเหลาครับอีกคนหนึ่งก็นางสาววิภานีภูคำวงเป็นลูกสาวของรองนายก
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคือคุณอิทธิกุลภูคำวงศ์ คนนี้เป็นผู้สมัครหน้าใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่จะมาแข่งขันในเขตเลือกตั้งที่8ซึ่งก็คงจะไปดูที่ตัวตัดคะแนนนะครับถ้าตัดไม่ได้เขตนี้บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่มีลุ้น1เก้าอี้ครับ ไปต่อกันที่เขตเลือกตั้งที่9ครับมี12คน
อืมครับ
เป็นพื้นที่เขตเลือกตั้งที่9นี่เข้าสู่ในหมวดของสายของวงตระกูลนะครับ เป็นพื้นที่ของตระกูลอนพพรของพรรคเพื่อไทย ครอบครองมายาวนานเลยทีเดียว ซึ่งอนพพรในคราวที่แล้วก็ส่งสสเข้าฟ่างนางสาวสรัสนันท์อนพพรซึ่งเป็นสสในปี62ไปแล้วนะครับลงสมัครและก็เลยยังได้ลงสมัครอีกครั้งนี้พอไปตรวจสอบคู่แข่งแล้วเนี่ย เขตนี้บอกว่า สำหรับคู่แข่งเองเนี่ยถ้าจะเอาชนะทางด้านของสสเข้าฟ่างได้เนี่ยคงจะต้องทำการบ้านหนักครับพอไปตรวจสอบมาก็จะมีพรรคพลังประชารัฐและก็พรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลซึ่งก็คงจะเอาชนะยากเขาสรุปกันแบบนี้เลยครับเขตเลือกตั้งที่9ส่วนเขตเลือกตั้งที่10มีผู้สมัครจำนวน14คนพื้นที่เป็นของพรรคเพื่อไทยที่ส่งทางด้านของคุณวันนิวัฒน์สมบูรณ์ลงสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คู่แข่งหลักจะเป็นทางด้านของคุณบัลลังก์อนพพร
อืม
คุณบัลลังก์อนพพรเนี่ยเดิมเป็นสสเขต10ของเพื่อไทยในเขตนี้นะครับเป็นเครือญาติของตระกูลอนพพรครั้งนี้ลงสมัครในนามของพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของอกหัก จากพรรคเพื่อไทยที่เขาอาจจะไม่ได้ส่งลงนะครับแล้วก็
อืม
คู่เทียบอีกคนหนึ่งที่จะมาหั่นคะแนนก็คือทางด้านของพรรคก้าวไกลพรรครวมแผ่นดินแต่คงจะเทียบชั้นกันลำบากนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นตัวของบุคคลกับกระแสแลนสไลด์ซึ่งเขตนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็น่าจะกวาดเก้าอี้ได้อีกหนึ่งเก้าอี้นะครับ สุดท้ายนี่เราไปติดตามกันในส่วนของเขตเลือกตั้ง11จำนวนผู้สมัคร10คน
อืม
ซึ่ง ถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งที่มีผู้สมัครอาจจะน้อยที่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตนี้น่าติดตามครับเป็นเก้าอี้ที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยหมายมั่นปั้นมือและเขาได้ส่งทางด้านของเสี่ยแม็กคุณองค์อาจ ฉัตรชัยพลรัตน์ซึ่งลงสนามเลือกตั้งอีกครั้งเพื่อที่จะมาล้างตากับเพื่อไทย รอบนี้ก็แข่งขันกับทางด้านของคุณพัชรกรอนพพรคนนี้เป็นหลานของ คุณพงศกรอนพพรนะครับส่งลงในนามของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ ซึ่งมีฐานคะแนนเสียงของกลุ่มเสื้อแดงเต็มพื้นที่ครับกับอีกคนหนึ่งที่เราไม่เอ่ยถึงไม่ได้ครับคุณสมรักคำสิงห์ เขตนี้คุณสมรักคำสิงห์นะครับนักมวยโอลิมปิกของเราเนี่ยลงในนามของพรรคพลังประชารัฐที่อาจจะเป็นตัวสอดแทรกในโค้งสุดท้ายที่ตอนนี้กำลังให้น้ำหนักไปที่การจัดตั้ง และก็การดูในเรื่องของตัวชี้ขาดระหว่างฐานของเพื่อไทยกับฐานของมวลชน กับภูมิใจไทยคือการจัดตั้งฐานคะแนนที่หากคุณแม็กซ์นะครับชนะก็คงจะต้อง หามลงเวทีเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเพื่อไทยชนะก็ชนะแบบขาดลอยไร้ข้อสงสัยครับพี่หมูครับ
โอ้ไม่ได้โม้เลยนะเขตนี้นะ นี่คนนี้คือไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ ครับ
<laughs> คุณสมรักนะฮะ
คุณสมรักคำสิงห์ครับ
โอเคโอ้โห11เขตนี่มันมากเลยถ้าดูตามที่พี่เปาสังเคราะห์เอาในวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ฟังว่านี่คือเรื่องของวันนี้ ถ้าวันนี้แล้วก็นับดูตามที่พี่เปาบอก11เขตนี่เพื่อไทยน่าจะอยู่แถวแถว 7-8 เขต นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจ จะขี่เพื่อนอยู่แถวแถว 7-8 เขตใช้คำว่าขี่แล้วกันอาจจะไม่ยังไม่ชนะขาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีภูมิใจไทยอยู่ประมาณสัก2เขตนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมี รวมไทยสร้างชาติอยู่สักเขตหนึ่ง
หนึ่งเขตครับ
1เขต โอ้แล้วก็ของพลัง ภูมิใจไทยอาจจะมี2บวกได้ใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับ2บวกได้ครับเป็นไปได้
2บวกรวมไทยสร้างชาติ 1
เราคุยกัน วันนี้นะฮะเราคุยกันวันนี้
ใช่ใช่พลังประชารัฐนี่ ไม่มีลุ้นเลยเหรอฮะเนี่ยถ้าฟังตามนี้11เขตเนี่ย ของลุงป้อมเนี่ย
ตัว ดีๆของพลังประชารัฐย้ายมาอยู่เพื่อไทยครับ
ครับ มีหน้าล่ะลุงป้อมเมื่อวานนี้
มาอยู่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับ
ออกหมัดเหวี่ยงใส่เพื่อนหน้าดูเลยลุงป้อมนะฮะ
ครับ
สนามขอนแก่นนี่ย้ายไปหมดนี่เองอ๋อไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ครับ
<laughs> โอเคพี่เปามีอะไรปิดท้ายบ้างนะฮะให้ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังของเราฮะ
คือคงจะเป็นช่วงของการประลองเชิงกันนะฮะช่วงนี้ถ้ามองในเรื่องของการเลือกตั้งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียน คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ในภาคอีสานเองเนี่ยเขาชอบในเรื่องติดตามฟังกันในเรื่องของนโยบายเป็นตัวเลือกในเรื่องของการตัดสินใจ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้คงจะต้องมีสติกันให้มากๆนะครับเกี่ยวกับการเข้าคูหาเพื่อที่จะไปกาคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบเพราะว่าสิ่งหนึ่งอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของเราเป็นของปวงชนชาวไทยดังนั้นพอเข้าคูหาไปแล้วคิดให้ดีๆครับเพื่อที่จะเลือกคนที่เรามั่นใจเข้ามาบริหารประเทศของเราครับพี่หมูครับ
อืม อืม ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะจะเป็น2จังหวัดไหนฮะพี่เปาบอกให้รอลุ้นหน่อยที่พี่เปาจะมาฟันธงสนามจังหวัดใดบ้าง
สัปดาห์หน้าผมพาไปเทือกเขาภูพานเลยครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่จังหวัดสกลนครแล้วเราจะไปต่อกันที่จังหวัดบึงกาฬและอาจจะแวะเข้าไปที่จังหวัดเลย ก็เหลือตอนนี้ก็เหลืออีก4จังหวัดครับพี่หมู แล้วเราพบกัน
ครับอ้าวแล้วพบกันนะฮะในสัปดาห์หน้าวันอังคารกับวันพุธนะฮะเรามีนัดกันไว้แบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เปาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเราก็ไปพักกันสักครู่ครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องใหญ่ๆหน่อยเรื่องที่ลุงป้อมเขาโซยเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก่อนเลือกตั้งก็อย่างนึงพอร่วมรัฐบาลก็พูดอย่างนึงเห็นไหม แล้วภูมิใจไทยคุณอนุทินก่อนเลือกตั้งก็อย่างหนึ่งหลังเลือกตั้งก็อย่างหนึ่งไม่เห็นเหรอ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจล่ะเห็นไหมนี่แหละนี่แหละเดี๋ยววันนี้จะมีคนมาตอบโต้ลุงป้อมเดี๋ยวในเบรกถัดไปรอฟังได้วันนี้พักสักครู่ครับ
การเมืองสร้างสรรค์ แบ่งปันอุดมการณ์มุ่งมั่นเพื่อสังคม ใน Politicize บ้าการเมือง โดยพัชระสารพิมพา สุขุมนวลสกุล ชัยยันชัยพร และวุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์